สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้แอดมินมีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ความฝันของคุณยายทุมมาฝันแล้วนะคะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะคะ 97 เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าคุณยายทุมมาฝันว่ายังไงบ้าง แต่แอดก็จะเล่าแบบคร่าวๆนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ คุณยายทุมมานะคะ ฝัน บอกว่าได้ไปนอนที่วัดนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามาทำร้ายคุณยายนะคะ แล้วคุณยายนะคะ ก็โดนก็ไปกัดแขนผู้ชายคนนั้นจนเนื้อหลุดออกมาติดปากคุณยายเลยนะคะ แล้วแอดก็มั่นใจว่างวดนี้คุณยายฝันแม่นแน่นอนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณยายก็ บอกว่ามีคนเอาพระพิฆเนศเนี่ยนะคะ มาให้ในความฝันนะคะ ใส่จานมาให้นะคะ แล้วผู้ชายคนที่เอามาให้ก็เลยบอกว่าให้ดูดีๆ แล้วคุณยายก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ พอคุณยายเปิดดูนะคะ ก็เห็นเลข3ตัวตรงๆเลยนะคะ566นะคะ แล้วคุณยายก็เห็นอีกกระดาษใบหนึ่งเหมือนก้นบุหรี่นะคะม้วนๆคุณยายก็รีบเอามาเปิดดูนะคะ พอคุณยายเปิดดูก็เห็นเป็น79ตรงใจของคุณยายเลยนะคะตุ๊กแกก็ร้อง79นะคะ คุณยายยังมาฝันอีกนะคะ เห็นในกระดาษชัดเจนมากเลยนะคะ79คุณยายก็เลยฟันธงงวดนี้ยังไงมาแน่นอนล้าน% นะคะ79อย่าลืมบนล่างนะคะ ไปกลับด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขของ จอมปลวกนะคะ อยู่ที่นาคุณยายนะคะ คุณยายก็เห็นเป็น085 85และก็75แล้วก็42นะคะ แล้วก็52อย่าลืมนะคะ ในท้ายคลิปนี้นะคะแอดมีตัวเลขให้ใครฟังไม่ทันนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะแอดอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะ แต่ยังไงแอดก็ยังคิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้แอดก็ขอให้โชคดี ร่ำรวย ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ อย่าลืมรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บเอาไว้นะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะแอดก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ ตัวเลขของคุณยายฟันธงล้าน% 79 อย่าลืมนะคะ บนล่างด้วยนะคะ2ตัวก็จะมี 2475 5285 และก็ 085566 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้นะคะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แอดมีอะไรดีๆ เด็ดๆ แอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะเฮงๆ ปังๆ ในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ